สวัสดีครับแชร์ประสบการณ์งานซ่อม กับเครื่องตัดหญ้า สี่หนึ่งหนึ่ง เป็นรุ่น อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง ครับ เครื่องใช้งานไปอยู่ดีๆแล้วดับเองกลางอากาศครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะฮะเดี๋ยวเราวันนี้เรามาดูสาเหตุกันครับ สาเหตุนะฮะมันเกิดจากกิ๊บล็อก กิ๊บล็อกสลักลูกสูบเนี่ยมันหักครับเนี่ยไอตัวที่มันหัก มันงอ มันหักออกไปเลยครับ เหลือแยกออกเป็นสองชิ้นแบบนี้เลย ส่วนไอตัวที่มันดีมันเป็นแบบนี้ สาเหตุที่มันหักเนี่ย มันเกิดจากอะไรหนึ่งเลยนะครับ เกิดจากสาเหตุที่เป็นไปได้นะ อันนี้ คาดการไว้เฉยๆครับ นะ หนึ่งใส่สองทีน้อยนะครับทำให้เครื่องเนี่ยเกิดความร้อนสูง พอเครื่องเกิดความร้อนสูงปุ๊บเนี่ย ก็จะทำให้ ตัวชิ้นส่วนนะฮะมันเกิดการอ่อนตัว ตัวไหนที่มันเปราะบาง กว่าเพื่อนน่ะมันจะไปก่อนเพื่อนเลยครับ ถ้าหากเป็นในตัวนี้นะ มันเปราะบางนะครับมันก็จะเกิดการงอ แล้วหลุดออกมา พอหลุดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไปเสียดสีกับลูกสูบกระบอกสูบ ลูกสูบเป็นรอยจ๋าเลยครับเห็นไหม นี่ เป็นรอยแบบนี้เลยครับรอยเสียดสีของมันจึงทำให้แหวนมันติดนะครับ ปลอกสูบเกิดร่องรอย ก็ทำให้เครื่องเนี่ยสตาร์ทไม่ติดครับ ปลอกสูบเกิดร่องรอยตรงบริเวณอยู่ด้านในนู่นนะไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า นี่ครับซูมให้แล้วนะ เนี่ยมันเกิดร่องรอยตรงบริเวณนี้ เกิดสองฝั่งเลยนะฝั่งนี้มันเกิดนิดเดียวครับ แต่ฝั่งนี้เนี่ยค่อนข้างหนักเลย เออมันอาจมืดนิดนึงเด้อ อ่าสังเกตเอาสังเกตเอาเนี่ยฮะ เกิดร่องรอยเลยครับจึงทำให้เครื่องเนี่ยสตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวทีนี้เนี่ยให้เราสังเกตเวลาเรา ใช้งานไปเนี่ย พอมันดับปุ๊บเนี่ยคนคนที่ใช้งานเครื่องเนี่ย ต้องสังเกตอาการ ว่ามันดับในลักษณะไหนนะดับแล้วมีเสียงอะไรหรือเปล่า แต่ในกรณีที่ เราไม่ใช่ คนใช้เครื่องนะแล้วเราจะสังเกตยังไงให้ทำการดึงสตาร์ทดู ผมดึงสตาร์ทครั้งแรกเนี่ยดึงดูนะมันติดขัดครับติดขัดดึงไม่ไป พอสักพักหนึ่งนะครับผมดึงอีกครั้งที่สอง ทีเนี้ยดึงไป แล้วก็ดึงลื่นเลยนะครับดึงลื่นเลย ไม่ติดขัดแล้วทีเนี้ย พอดึงสตาร์ท test ดูกำลังอัด ค่อยๆดึงปึ๊ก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 ขึ้น ค่อยๆดึงปึ๊ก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 ทีละขั้นเนี่ย นะครับ แล้วมันจะถ้าถ้าเครื่องมันปกตินะ มันจะเป็นแบบเป็นพักเป็นพักนะ กำลังอัดมันต้านนะ เราอย่าไปดึงแรงนะ เครื่อง ของบางคนเนี่ยมันจะมีชุด ทดแรงสตาร์ทที่ชุดสตาร์ทนะครับ ถ้าหากเราดึงแรงเนี่ย มันจับอาการไม่ได้ ต้องดึงเบาๆ ดึงตึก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 ขึ้นมา มันต้องมีแรงต้านนะครับ นะ และอีกอย่างเปิดหัวเทียนออกมาปุ๊บเนี่ย เอามือไปอุดเลย อุดตรงเสื้อสูบเนี่ย แล้วก็ดึงสตาร์ท ถ้าหากแรงลมที่มันดันมือเราเนี่ย ถ้าหาก แรงดันมันน้อย แทบจะไม่มีแรงดันเลย นะ ดึงให้ดึงแรงๆเลยนะ กำคันเร่ง ค้างไว้นะครับ ล็อกคันเร่งค้างไว้ แล้วก็ดึงแรงๆเลย ถ้าหากมันไม่มีแรงต้านที่มือ นั่นแสดงว่าลูกสูบแหวนเนี่ยไปแล้ว กลับบ้านเก่าแล้ว ให้รื้อ ชุดเสื้อสูบออกมาดูได้เลย แต่ถ้าหากดึงแล้วปุ๊บแล้วมันมีแรงแรงต้านอยู่ แรงต้านเนี่ยก็ต้องสังเกตด้วยนะ แรงต้านมัน มันดันมือเราแรงไหมนะครับ ตามจริงแล้วเนี่ย มันต้องอาศัยประสบการณ์ คนที่จะรู้ได้ท่านต้องไปลองดึงเครื่องที่มันปกติ แรง แรงดันมันอยู่ประมาณไหน ถ้าผมพูดไป มันก็แค่ได้แค่พูดนะครับ ท่านต้องไปลองดึงแล้วเอามืออุด เครื่องที่มันปกติดู แล้วท่านจะรู้ว่าเฮ้ย แรงดันประมาณนี้ เครื่องเนี่ยมันปกตินะ ชุดลูกสูบแหวนปกตินะ นะ อันนี้ มันต้องอาศัยประสบการณ์นะครับ ถ้าหากผมพูด แล้วท่านไปดึงเนี่ย โดยท่านไม่มีประสบการณ์การเอามืออุดอันนี้เลย เครื่องปกติมันเป็นยังไง เครื่องที่มีปัญหามันเป็นยังไง ท่านยังไม่รู้เลยแบบนั้นคือลงทะเลครับ ผมพูดไปแค่แค่นั้นมันไม่มีประโยชน์นะครับ ท่านต้องไปหาเครื่องที่มันดีใช้งานได้ปกติแล้วมาดึงดู ถึงจะรู้ว่าเฮ้ยแรงต้านแบบนี้มันถึงปกตินะ แต่ที่แน่ๆเราดึงแรงๆเนี่ยดึงแบบแรงๆเลยนะ มันต้องมีแรงดันแบบแรงๆมาดันหัวนิ้วโป้เรานะครับ แต่ถ้าดึงแล้วแรงลมปุ๊บปุ๊บปุ๊บดันไม่แรงเนี่ย ก็มีโอกาส นะครับ ให้สันนิษฐานได้เลย ไอ้ตัวนี้มีโอกาสสูง ที่ จะสึกหรอ เกิดการสึกหรอแน่นอนครับ ให้รื้อออกมาได้เลย นะ สาเหตุมันก็มีประมาณนี้ครับ เออ อีกสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้ไอตัว กิฟล็อกมันหลุดได้เนี่ย เกิดจาก วัสดุอุปกรณ์มันไม่ได้มาตรฐานครับ มันไม่มีคุณภาพเอาง่ายๆนะ อีกสาเหตุหนึ่ง สาเหตุต่อมาการประกอบกิ๊บล็อกไม่ถูกวิธี ตามจริงแล้วครับ ปากกิ๊บล็อกเนี่ยตัวนี้ มันต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ บ่า ของ สลักนะครับเนี่ย ตรงลูกสูบเนี่ยมันจะมีบ่าอยู่ ให้เราเอาปากกิ๊บล็อกตรงนี้เนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย หันฝั่งตรงข้ามแบบนี้ มันถึง จะถูกหลักนะครับ ถ้าหากเราเอามาอยู่ฝั่งเดียวกันแบบนี้เนี่ย เวลาเราใช้งานไป ไอ้ตัวนี้มันมีโอกาสยุบตัวลง แล้วมันจะหลุดง่ายครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง เอาอยู่ฝั่งตรงข้ามแบบนี้นะ เนี่ยครับ บางคนไปซื้อเครื่องมือสองมา เราไม่รู้หรอกว่าเขาประกอบมายังไง เราไม่ได้ถอดดูนะ พอใช้งานมาถ้าหากบางคนมันประกอบผิดไง ประกอบทางนี้มันก็มีโอกาสที่จะทำให้ กิ๊บล็อกสลักลูกสูบเนี่ยมันหลุดได้ครับ ก็สังเกตเอานะ ต้องประกอบสลับทางแบบนี้ครับเพื่อนๆสำหรับ สาเหตุ ก็มีประมาณนี้ สาเหตุ กิ๊บล็อกสลักลูกสูบมันหลุดนะครับผม มาเจอกันเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับเครื่อง อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง